รางวัลที่หนึ่งเป็น
พวงกุญแจ
พวงกุญแจน้องหมาสีส้ม แล้วก็หมอนสีฟ้าพร้อมลายเซ็นนะครับ เพื่อป้องกันการเปลี่ยนแปลงสี อ่ะเอามือล้วงเข้าไปลึกๆนี่นะนี่ดูฉลากนะไม่มีการโกงนะ พร้อมแล้วหนึ่งชื่อ
แต่
แสดงว่าหนึ่งคนก็มีสิทธิ์ถ้าสมมติเขาโอนมาเยอะก็คือมีสิทธิ์ได้มากกว่าหนึ่ง
ใช่
ใช่
ไม่ให้แค่รางวัลเดียว
อ่ะสมมติถ้าเกิดได้แล้วก็จะไม่ได้
ไม่ได้อีก
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณได้รางวัลเป็นน้องหมาไปแล้วคุณก็จะมีสิทธิ์ได้รางวัลใหญ่ และคนที่ได้ไปก่อนเลย ก็คือ
Music Music ด้า
พี่ด้าครับ รางวัลที่สองเป็นพวงกุญแจหนึ่งอันนะครับ พวงกุญแจหนึ่งอันแต่ว่าเป็นหมาสีชมพูแล้วก็กระหม่อมสีแดงนะครับ
พร้อมลายเซ็น
พร้อมลายเซ็นนะครับเหมือนเดิม ชื่อ พร้อมแล้วจัดมา ลงความไหน ได้แก่ พี่ปาครับ พี่ปาได้ไป
รางวัลที่สามเป็นซีดี
รางวัลที่สาม เป็นซีดีนะครับมีลายเซ็น
เดี๋ยวจะเซ็นให้เลยถ้าจับได้
ครบเลยอ่ะ
ก็ไม่ใช่หมายถึงว่าเซ็นชื่อให้เขา
อ๋อไม่แผ่นนี้เหรอ นี่ไง
เซ็นชื่อผู้โชคดี
แสดงว่าให้ใครให้พี่อะไรใช่ไหม และคนที่ได้ซีดีนะครับก็คือ พี่นุ้ยนุ้ย พี่นุ้ยนุ้ย
แล้วอีก50ชื่อไปหมดอ่ะ 30 ไม่มีดู คนไหน
นี่ไงคนอยู่ตลอดเวลา ต่อไปเป็นอะไรนะครับ
เหมือนกันแต่ว่า
เหลืออีกหนึ่งรางวัลนะครับเป็นซีดีเหมือนกัน
มีลายเซ็น สี่คน
สวัสดีครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ ได้ครับ
ให้เพื่อนดูก่อนนานๆจะเจอ
พี่ปาออกไปแล้วนะครับ พี่ปาออกไปแล้ว พี่วดี พี่วดีนะครับ โอเคครับอ่ะ
รางวัลใหญ่
รางวัลนี้ก็คือได้รางวัลที่หนึ่งนะครับเป็นหมวกนะครับ
หมวก
นี่นะไม่มีนะไม่มีในมือนะ ความโปร่งใสและโปร่งแสง หยิบขึ้นมาแล้ว
แทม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 แท
ได้แก่ ไม่ซ้ำด้วย
ไม่ซ้ำด้วย
ที่ทิป ได้หมวกไปนะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับก็แสดงความยินดีกับทั้งรางวัลใหญ่นะครับแล้วก็ทุกๆรางวัลที่จับไปนะครับก็ขอบคุณสำหรับการมาทำบุญด้วยกันนะครับก็คิดว่า ถ้ามีโอกาสหน้าอีกก็คงจะได้ทำบุญด้วยกันอีกนะครับขอบคุณมากนะครับ เราได้แบบว่าจริงๆแล้วอ่ะหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมตัวเองแบบใส่ชื่อมาเยอะมากทำไมไม่ได้คืออยากจะให้ดูว่ามันมีชื่อเยอะมากจริงๆในเนี้ยมันแบบมันเยอะจำนวนเยอะมากจริงๆเพราะฉะนั้นก็ต้อง
ไว้โอกาสหน้า
ขอบคุณ มากๆจริงๆนะครับที่ร่วมบริจาคด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นการทำบุญด้วยกันคิดซะว่าเป็นการซื้อลอตเตอรี่นะครับช่วยเด็กพิการไปนะครับแต่ว่าโอกาสหน้าถ้าเกิดการทำบุญอีกก็คิดว่าคงจะได้เจอกันแล้วก็ทำบุญด้วยกันอีกนะครับขอบคุณมากครั้งหน้าอาจจะเป็นคุณก็ได้ครับไว้เจอกันครับ